มีชื่อว่า
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเอ้ยลืมไปนี่คือ costume นะครับผม Five Nights at Freddy's ภาคไหนไม่รู้น่าจะล่าสุดนะครับผม มา วันนี้ผมก็จะมารีวิว Addon Five Nights at Freddy's นะครับผมตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมก็เริ่มมาจากของตกแต่งก่อนละกันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ขอเอาให้เต็มช่องเลยละกันนะครับผมมานะผมตัวแรกนั่นคือตัวอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ Foxy ใช่ปะ แล้วก็ตุ๊กตานะผมแล้วก็นี่ของหุ่นนะผมในร้านพิซซ่าใช่ป่ะผมจำไม่ได้ว่าผมไม่เล่นนานแล้วท่านผู้ชม ไม่ได้ติดตามเกมนี้มานานแล้วท่านผู้ชมก็จะมานี้นะผมนี่ golden น่าจะ bug นะอันนี้ <laughs> สีม่วงดำตึ๊บเลย นี่ผมตัวบันนี่ใช่ป่ะแล้วก็ตัวแทร็ป เอาไม่น่าใช่แทร็ปหรอมั้ง นะครับผมนี่ตุ๊กตาไอจำไม่ได้ชื่ออะไรนะไอเป็ดนะท่านผู้ชม แล้วก็นี่ด้วยนะผมนี่ ก็ เท่อยู่นะท่านผู้ชม ต่อมานะผมเดี๋ยวกองตกแต่งก็จะมีประมาณนี้เหลืออีกสามนะผมนี่หุ่นอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ แล้วก็เฟดดี้นะผมตัวหลักไอ้หรือว่าตัวเอกนั่นเองนะครับแล้วก็หุ่นที่ยังไม่สวมอะไรเลยนะท่านผู้ชมก็จะมานี้ขี้ก้างนะผมเหมือนเหมือนยุงเลยนะ <laughs> ยุงทรงเชงนะท่านผู้ชม มา ตัวเลขก็น่าจะเป็นเฟดดี้นะผมนี่ ก็จะมีประมาณนี้ผมถ้าเราไม่ไปต่อยนะมันก็จะเดิน โอเคมันเดินได้นะท่านผู้ชม เพราะบางตัวผมสังเกตมันต้องมันต้องต่อยก่อนใช่ปะมันเก้งทำเป็นหุ่นนะบางตัว นี่ อ๋อไม่เดินอ่ะ โอเคเดินนิดนึง มา ชิก้านะผมนี่ตัวนี้ถือเค้กด้วยน่าจะเป็นภาคสองหรือภาคแรกไม่รู้ผมจำไม่ได้นะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้นะผมตัวคัพเค้กที่ชิก้ามันถือนะผม แล้วก็ฟ็อกซี่นะผมตัวนี้ผมชอบตัวนี้นะมันเกรียนดีนะแล้วก็แล้วก็มันวิ่งได้ด้วยนะท่านผู้ชม โอ้โห แล้วก็ Golden Freddy นะผมนี่มันก็จะมาเป็นบอสเลยเลือดบอสเลยนะท่านผู้ชม Golden Freddy ก็บางทีมันทำให้เราอยู่ในโหมดสร้างสรรค์เป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะแล้วแล้วก็ตายได้นะท่านผู้ชมจริงๆผมพูดจริงผมเคยโดนอยู่นะท่านผู้ชม แล้วก็บันนี่นะผมตัวนี้นี่ก็จะมานี้นะครับผม แล้วก็ตัวสบราเก้อะไรไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออกนะครับถือมีดด้วยนะผมก็คล้ายๆกับสปริงแท็บใช่ปะ นะครับผมก็จะมานี้นะครับต่อมานั่นคือตัวสวุกกิ๊กใบยงกุ๊กกุ๊กนะผมผมอ่านไม่ออกนั่นเอง <laughs> ตัวน่าจะตัวภาคล่าสุดละมั้ง ก็จะมานี้นะครับผมขอเคลียร์ก่อนละกัน ก็ตัวต่อมาผมตัววิญญาณนะผมที่ไปเข้าสิงหุ่นยนต์ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเด็กนั่นเองนะท่านผู้ชมเด็กที่ตุยเย่ไปนั่นเองนะท่านผู้ชม แล้วก็ต่อมาผมน้ำยานะผมทำให้เรามีพละกำลังนะครับผม นี่ มีเกราะป้องกันแล้วก็มีเพิ่มใจแล้วก็ทำให้ตีแรงแล้วก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะท่านผู้ชมนะก็ status ก็โกงอยู่นะครับผม มั้งนะ ต่อมานั่นคือหน้ากากเฟดดี้นะผมเดี๋ยวผมก็ขอปรับมุมมองให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะผม ก็เหมือนจะเป็นหน้ากากตอนภาคสองใช่ไหมเวลาพวกนั้นมาก็จะให้ทำนึกว่าเป็นเป็นพวกเดียวกันนะท่านผู้ชมทั้งที่ตัวไม่เหมือนกันนะตัว <laughs> ก็จะมานี่มุมหน้ากากนะครับผม ต่อมานะผมนั่นก็คือสุดท้ายแล้วผมนั่นคือชุด ไอ้แท็บที่ผมใส่เอ่อตอนตอนเริ่มคลิปนะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะผม แต่ผู้พัฒนาน่าจะแก้ไขใหม่นะผมให้มันมีท่าเดินด้วยนะอันนี้แบบแข็งตึ๊บเลย น่าจะรีบไปหน่อยนะผมรีบทำรีบลงไปหน่อยนะท่านผู้ชม ก็ในส่วนของ Addon ก็จะมีประมาณนี้ผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหา Addon ดีๆเจ๋งๆแบบนี้มาฝากนะผมก็สำหรับนี้ผมผมก็ขอลาไปก่อนนะผม บายไปละ